เต็มที่ครับ <laughs> ใบไม้พวกกินหมดอ่ะ นะครับ เอากำไร
ลายเดียวกันเลยอะ
อย่า นะ มันชนนะ
ลายเดียวกันเลยอะ
อย่าไอ้กำไร นี่ครับ โอ้โห มาบมาบ อืม ไปไหนนะ
อยากได้ที่ต่ำๆ
เดินวน
บอกแล้ว เหมาะกับการ
เอาหมดอะเอาหมดอะตรงนี้
ทำคอกให้เขาตรงเนี้ย
อืม จัดเต็มครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ผมเอามาแช่กะละมัง ตัวเล็กก็คือตรงนี้ นี่ มีแค่นี้เอง เท่า เท่าตากระดองครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู นี่นี่นี่ นี่คือ อันนี้คือตัวเล็ก
ไม่เข้า
ไม่ใช่ลูกเขานะ เนี่ย แค่นี้ ว้า นี่ครับ แค่นี้ เฮ้ย เดี๋ยวหล่น ไปไหนก็ไม่รู้นะ โอ้โห เดินกินบุฟเฟ่เลยครับ